สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาตุยฮะ
ต๊อดครับ
โจนะครับ
อืมตามเสียงเรียกร้องนะ
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนแบบว่า
อืม
ไม่ดื้อดึงอ่ะ
ไม่ดื้อดึงเขาให้ทำอะไรเราก็ทำ
ใช่
<laughs> น่ารัก
อืมด้วยด้วยที่เราชอบด้วยเราก็แบบอินไปด้วยเราก็อยากทำด้วยเนี่ยทำไปดู
อืม ตามไปดู
ใช่
ใช่
คือเอ่อวิดีโอที่แนะนำกันมาเยอะมากเลยนะจ๊ะ ก็คือการร่วมงานของ Billkin และ InkWaruntorn ผ่านเพลงโปรดที่แลกกันร้องของพวกเขาทั้งสองคน
ลูกค้าขอใหญ่อีกลูกค้าใหญ่
ใหญ่กว่านี้เหรอ ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมทาง YouTube Boxx Music และแปลไม่ออก
อ่ะ
ทาง YouTube NadaoMusic ใหญ่ไปไหมอ่ะ
announcer ของเรา
อืม
ขอมิว
ลบ
ลูกค้าขอ music ขอเอ็กโคเลยครับ
NadaoMusic
ขอน้ำขอ
เอ็กโคคือต้องเป็นยังไงอ่ะ
เอ้าโจ้ไม่รู้จักเอโคเหรอที่แบบ
Music อีกอีกอีกเสียงกล้องไง
อย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่
เสียงเสียงกล้องอ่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 องอย่างงี้ไ
อืม
ก็คือเขา
ง
นั่นคือเอโค
แลกกันร้องเพลง
อ๋อ
อ๋อเพลงฮิตของพี่อิงเนี่ยนะเขาก็มาร้องกันทั้งสองคนอย่างลบไม่ได้ช่วยให้ลืมถูกปะ
ใช่
แล้วก็แปลไม่ออกเขาก็ร้องคู่กันงี้เหรอ
อืม
ใช่ฮะแลกกันร้องเพลงฮิตของแต่ละคนเอามาแบบ
work
ผัดกันร้อง
อืม
มาก
เป็นโปรเจกต์ที่
แล้ว
collab กัน
อืม
ดีเนาะแล้วเราจะฟังเพลงไหนก่อนอะ
อืม เราให้ฟังสองเพลงเปิดพร้อมๆกันเลย
ได้เหรอ
ไม่เอากูไม่เอาอย่างกูไม่เอา
<laughs>
ทีละเพลงไหมคะ
เอาทีละเพลงก็ได้เดี๋ยว
ค่ะ
ฮะ
ให้
เปิดไปพร้อมๆกันเลยลืม
เพลงไหนก่อนดี
ให้เกียรติคุณผู้หญิงก่อนสุภาพสตรีก่อนคือ
เอาปล่อยฉุบ
เอาเพลงพี่อิงก่อนเนาะ
ไปพี่อิงก่อนก็ได้
เพลงพี่อิงก่อนครับ
อ่าไป ลบไม่ได้ใช่ไหม
แต่เพลงพี่อิงก่อนคือบิวกิ้นร้องปะ
ก็เขาร้องด้วยกัน
เขาร้องทั้งคู่ร้องด้วยกันเลย
ใครร้องเป็นหลัก
ดูดู
ดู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 ก่อน
<laughs> น้อง
อ่ะ
ดูก่อน
ก็ไม่รู้
ดูโฆษณานี้ก่อน
อืม นี่ไงคูณกันไง Boxx Music กับ NadaoMusic
อืม
Box Music
คูณกันวะ
คูณกันอยู่
คุณ
อ่ะ collab collab
อะคนละ
แหม อุ้ย เหยียบอยู่บนรูปบ้านอะ
เออ
ทำไมอะ
เขาจะสื่ออะไรไหม
เขาจะสื่ออะไรแล้วก็มีผ้าพาดอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ว่าพ็อปไม่เก็บนะ
อยากจะ รู้วิธีลืมใครสักคน ต้องทำอย่างไร เก็บข้าวของของเธอที่มีอยู่และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเล
วิวอะความรู้สึกแบบกูวิวไปหมดอะ
ย และลบทุกรูปที่มีเธอ
อยู่ลึกอะ
ลบมันไปทุกข้อความ ลบทุกอย่างที่นึกออก ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราแม้พยายามเท่ ไรแต่สุดท้าย มันไม่มีทางลืมใครสักคนเธอหากว่าเรานั้นยังรัก
สายตาเนาะ
มันไม่มีทางลบใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจ
คิดถึง ตอนในซีรีส์เนาะที่มันแบบ
ให้ลบเรื่องราวทุกดวง
มันคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้
ที่พยายามจะ
หมดฟ้า
ยเอ
ลบ
อ
ลบในอันเนี้ยน่ะ
ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา
อ๋อในซีรีส์อ่ะ
ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ลื
นี่ไงที่มันจะลบแชทอ่ะ ในฉากฉากนั้น
ร้องเก่งอ่ะ
ม
แล้วมีลบในหนังสือที่เนี่ย
เออ
ไม่เคยลืมเธอได้ลงสักที
ก็เป็นแสงเนี่ย
ตาม feeling ว้าว
นี่ยังนี่เขาถ่าย ช็อต ยาวเลยป่ะ
อ๋อ
ดูดิอ๋อตัดละตัดละ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
อ๋อเขามาคู่ไงคะ
มาแล้ว
ลบทุกรูปที่มีเธอ
ภาพความทรงจำในวัน้
โอ
นั้น
ลบมันไปทุกข้อ
ความเป็นพระเอกอะเนาะ
ตั้งแต่วันที่เราได้พบ
ควา ม
พอมันรวมกันแล้วดีมากอ่ะ
ลบทุกอย่างที่นึก ออก ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราแม้พยายามเท่าไรแต่สุดท้าย มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
พี่บิวกินอ่ะ
มันไม่มีทางลบใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจให้ลบเรื่องราวทุกดวง
เหมือนพยายามนะแต่แรง แบบผู้ชายที่แบบเต็มที่แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็
ลบไม่ได้
หมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา
พยายามจะลบแล้ว
ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่
ส่วนของพี่อิงอ่ะผู้หญิงที่แบบมีความมั่นคง
การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ยังไม่รู้จะทนได้นานสักเท่าไหร เข้าไปแล้วแล้วยังจะจำเขาทำไม การลืมมันยากไป หรือเป็นเพราะฉันเองที่ยังไม่อยากลืม มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก มันไม่มีทางลบใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจให้ลบเรื่องราวทุกดวงหมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
โอ้โห
มันไม่มีทางลบใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจ แต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การล บไม่ได้ช่วยให้ลืม
Oh my god
ว้าว โอ
โอ้
้
ย
ต้องสักเรื่องแล้วป่ะซีรีส์คู่กันอะเนาะเคมีคือแบบได้มาก
พลังดีมากเลยอ่ะพลังมากๆเลยอ่ะ
อื ม ว้าว
อะไร วะ
Oh my god
ฉากเกี้ยงๆเครื่องดนตรีสองชิ้นวางเขาสอง
ขนลุกอ่ะ เออ
อืม
คนแล้วเพลงที่มันต้องร้องแบบโยนเบาที่สุดอะแต่แม่งโคตรพลัง
เออ อืม
พลังจริง
เลยแล้วแบบมุมกล้องที่มันลากแล้วแสงที่มันใช้
คนลุกเวอร์
อืม
แล้วนักแสดงสองคนนักร้องนักแสดงมันเป็นทั้งสองบทบาททั้งนักร้องนักแสดงในตอนที่น้องเขา
อืม อืม
อืม
ยืนอยู่อะมันถ้าคนหนึ่งด้อยกว่า
คนหนึ่งก็ support
ตายเลยนะ
อ่
จริง
อืมแต่นี่แม่งแบบ
า สู้กัน
พลังทั้งคู่อืม
พลังทั้งคู่แล้วมันเป็นพลังที่แบบพากันไปอ่ะ
ใช่ แต่ถึง
อื ม
ถึงอิงจะไม่ได้แบบว่าเป็น main ร้องในเพลงนี้อย่างเงี้ยฮะแต่
เพลงนี้อืม
อืม
อิอิงก็ประสานได้แบบได้ดีมาก
เทพทุกคน
ดีมาก
ใช่ร้องประสานได้แบบโอ้โห
เออ
ส่วนตัวเราก็เป็นแฟนคลับอิงอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะเราฟังทุกเพลง
ประสานชัดเจน
จริงฟังเพลงมาเรื่อย
ของอิงอย่างเงี้ย แล้วก็พอมาฟังเพลงนี้รู้สึกว่าเราชอบเพลงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมเป็นพื้นฐานแต่แรกอยู่แล้วเพราะเราฟังตลอดอย่างเงี้ยฮะแต่พอพอเป็นเวอร์ชั่นที่
อืม
Billkin ร้องเฮ้ย
แบบผู้ชายที่แบบเหนื่อยแล้ว
มันดี
ๆอ่อนแอ
อะเก็บ
ใช่
อยู่อ่อนแออยู่
ของของเธอแบบว่าเออแบบ
อืม
รู้แหละว่ารู้แหละว่าต้องไปให้ได้แต่ว่ามันไม่ไหวอะ
อืมใช่
อารมณ์ที่บิวกิ้นแสดงออกมาคือความ
อืม
อืม
เข้มแข็งของผู้ชายที่มันไม่ไม่ไหวจะเหลืออะไรแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ อารมณ์ที่ Billkin ตีความในเพลงนี้ออกมามันคือแบบ
ดีเป่งเลยอะ
ลบยังไงก็ตามสุดท้ายแม่งก็ไม่ได้ทำให้ลืม
ก็ลืม ลืมไม่
ต่อให้
อืม
ได้
ลบทุกอย่างก็ลืมไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเวอร์ชันนี้มากๆ มันแบบมันดีในความรู้สึก
ใช่
อืมดีฟ
มาก
ดีฟ
มากๆด้วยความที่เหมือนแบบทั้งสองคนช่วยกันแบบส่ง emotion ต่อกันความรู้สึก
อืม
ทำนองเพลงมันแบบดีมาก
อืม ใช่
เพลงนี้ตอนพี่อิงเดี่ยวอ่ะก็ว่า
ๆอืม ก็
ก็
ดีแล้วใน
ดีแล้วเออ
ดีแล้ว
อีกแบบนึงเลยนะเราจะ
ใช่
อืม
นึกตัวละครเป็น character หนึ่งเลย
อืม
อืม
เลยแล้วก็มันชัดแล้วมันท่วมใจจริงๆอ่ะตอนตอนพี่
อืม
อืม
อิงเดี่ยวนะแต่พอมี
อืม
Billkin อ่ะมาสร้าง character ตัวใหม่
อืม
ใช่
คนใหม่
อืม
อาการใหม่ของของคนที่มันอยากลืมแล้วมันพยายามลบแล้วมันลบไม่ช่วยลืมอ่ะ
อืม ตีความใหม่ของในแบบผู้ อืม
มันยิ่งได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่
แล้วพอแบบท่อนที่พิงเข้ามา
โอ้โห
มันแบบ
มันเหมือนยิ่งทวีคูณความรู้สึกคนฟังของอย่างพวกเราเนี่ย
อืม อืม
มัน
ขึ้นไปอีก
มันได้อีกแบบนึงมันมั่นคงมันมั่นคงมากแล้วมันเจ็บนะเว้ยกูเจ็บแต่กูพยายาม
ใช่
อืม
สู้มั่นคงดีมากอ่ะ
เรา
อืม
สำหรับเราแล้วอ่ะเรามีความรู้สึกว่า ดูแล้วเหมือน background ของ Billkin กับอิงนะเหมือนแบบเล่นซีรีส์ด้วยกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็มาร้องเพลง
อ๋อ
เออ
ประกอบซี
อ๋อเออ
จริง
รีส์
จริงจริง
เออจริง
เหมือนปะ
มี story อะไรกัน
เหมือนเขาผ่าน
เออมี
เออ
ฉากแล้วฉากเล่าในท้องเรื่องมาเนาะ
story สักอย่างใช่แล้วก็มาเล่นประกอบเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเพราะมันได้มากเลยอะ
แต่คือแบบ อืมมันอินมากๆแล้วก็
อืม
prop แม้จะน้อยแต่เราว่ามันก็มีความหมายนะในการที่เอาไอ้ prop เหมือนเป็นเสาคอนกรีตที่มันปลักหักพังในบ้านแล้วอะไร
เออที่มันไม่เนียนน่ะ
เออ
อย่างเงี้ยเออ
อืมเสา
เออ
ที่เสาหักอะไรประมาณเนี้ย
หัก อืม
มันก็
มีการแบบเล่นแสงเล่นไฟเล่นสี
มัน อืม
อืม
แล้วถ่ายทำแบบ
มันดีนะ
มันไม่ง่ายนะคือมันไม่ได้ตัดสลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ในการเปลี่ยนแสง
มัน
เป็นลองเท
long take
ลองแบบเนี้ย
ใช่ไหม
อืมมันเป็น long take
มันดี
ชอบเสื้อของ Billkin อ่ะ
เนาะ
ไหมพรมมาเหรอ
มันใช่มันเหมือนคนที่แบบอยู่บ้านแล้วแบบ
อืม
กำลังจัดข้าวของจะทิ้งอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบ
อืม อืม ลบไม่ได้ทิ้งไม่ได้แต่ต่อให้ทิ้งมันก็ลืมไม่ได้อยู่ดี
มันเหมือน มันเป็นอารมณ์ที่แบบเราไม่ได้อยากแต่งตัวอะไรมากแค่ไปหยิบเสื้อกันหนาวมาตัวหนึ่งแล้วก็แบบไม่ได้ความรู้สึกอย่าง
อืม ใช่
คือจะเคลียร์ของในบ้านแล้วมันก็บังเอิญเคลียร์เสื้อกันหนาว
นั้น เออ อืม
อืม
แล้วก็เออเอามาใส่ก่อน
<chuckles>
เออ
ก่อนอะไรสักอย่างเคยไหมเคยแบบว่าเคลียร์ตู้แล้วก็แบบเอานี้มาใส่เล่น
อืม
ใช่ใช่เออ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วก็รื้อต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม เออมี
อืม
ใช่
มี
feel homey
เพราะว่าทุกคนก็ทำอย่างนั้นกันเหรอ
ใช่
อ๋อ
ว้าวเพิ่งปล่อยมาได้อาทิตย์หนึ่งห้าจุดสามล้านแล้วนะ
บางคน
อืม
ณวันนี้นะที่เราดูก็คือวันนี้วันที่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกกุมภาห้าจุดสามล้านแล้วอ่ะ
เด็ดน่ะ
อืม
เด็ดมาก
ดี
และอีกอันนึงเป็นอันนี้ส่วนตัวนะ
ครับ
ก่อนอันนี้ฟังมาแล้วรอบหนึ่ง
อ่
อืม
แต่ฟังด้วยมือถือ
า อ่า
อืม
ยังชอบประมาณนึงแต่วันเนี้ย
มาดู เอ็มวี
ด้วยเครื่องเสียงเนี้ยมันอลังการมากเลยมัน
อืม ใช่
เออ
อีเนี้ยทำให้เพลงเพอขึ้นมากเลยอะ
เออ
คือถ้าเขา ปล่อยทุกเสียงที่เขาบันทึกเสียงมาให้เรา mix แล้วเนี่ย
เออมา ใช่
ถ้าถ้ามันมีเครื่องฟังที่มันชัดน่ะ
อืม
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 มันจะโคตรอรรถรสเลยแล้วก็อารมณ์อ่ะมันลาก
อืม
deep จริงนะแต่เขาร้องร้องเสียงลมเสียงแผ่วเสียงเบา
อืม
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 ลากดิ่งเลยอ่ะ
ตะกี้มันอยู่ในคอนเสิร์ตอะเสียงเนี้ยมันแบบ
อืม
อ๋อกระหึ่มกระหึ่มเนาะ
เออกระหึ่มมากเลย
อืมมันดี
จริงเสียงดี
ดังนั้นแนะนำให้ฟังด้วยเครื่องเสียงดีๆและ
ที่ดี
หู
มันจะยิ่ง
เออ
ฟังดีๆใช่
อรรถรสนะจ๊ะ
ใช่จะเพิ่มอรรถรสในการฟังนะครับแล้วก็
ใช่ครับ
อ่ะ
เนาะ
ไหนๆ
masterpiece
แปลไม่
ก็
อีกอันหนึ่ง
ออกที่เราคุ้นเคยกันจากที่พี่
ใช่ไปอีกฟังอีกเพลงหนึ่ง
Billkin เขาร้องไว้เนาะ
อ่าเรามาฟังแปลไม่ออกบ้าง
ดูซิจะเป็นยังไง
ดูว่ามีพี่อิงแล้วเป็นไงนะ
ปึ๊บ สลับเป็นอิง
ใช่แลกเพลงกันร้องละ
ทำไมคนอย่างฉันต้องเป็นห่วงเธอเสมอ
ชอบตาเขามากเลย
เขาคิดถึงเขาก่อน
แค่ไม่เห็นเธ
เสียงและเสียงแล้วก็ตา
ใช่ใช่
อ
อย่างเงี้ย
อืม
เพียงสักวัน
เนี่ย ทำคลินิกหน้าก็ดูหน้า
อืม
ตุ้ยตุ่ยก็ฟังอยู่
ทำไมคนอย่างฉัน ต้องร้อนรนอย่างนั้น แค่ได้เห็นเธอ อยู่กับใคร ที่ ไม่ใช่ฉันไม่เคยรู้ไม่เคยถามไม่แน่ใจ คืออะไร แต่ที่รู้ คือไม่อยากจะต้องเสียเธอไป ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือ
โคตรน่ารักเลยเนาะ
น่ารัก
เปล่าไม่รู้ หัวใจยังแปลไม่ออก
เพลงนี้มันไม่ได้เศร้าแบบเพลงนั้น
แค่รู้เพียงว่าใจ ฉันอ่อน
เออพออิงว่าร้องแล้วมันดูไม่ค่อยเศร้าเนาะ
แทบไม่ไหว
ด้วย
มันเป็นอีก feel หนึ่งอะ
เมื่อเป็นเรื่องเธอ
ด้วยความที่อิงตีความอีกแบบหนึ่งด้วยเพราะว่า
มันหมายความว่าอย่างไร
ไม่แล้วเพลงมันก็ไม่ได้เศร้าด้วยเพราะว่ามันแค่อยากรู้ว่าใจเราอ่ะ
เออ
เออคิดอะไรกับคนนั้นทำไมมันต้องเศร้าเวลาเห็นเธออยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืมเวลาไม่เห็นเธอทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย มันก็เลยไบๆได้ว่าเอ๊ะแอบหลงรักเขาอยู่
ทำไมคนอย่างฉัน ต้องคิดถึงอย่างนั้นทำไมทุกคื
เออเออเออ
น
โอ้
โอ้ดูดูดูทำหน้า
มีแต่เธอ ในใจฉันไม่เคยรู้ ไม่เคยถามไม่แน่ใจ
ดูตาอิง
คืออะไร
ตาบิวกิ้น
แต่ที่รู้คือไม่อยากจะต้องเสียเธอไป
ตาย ตาย
ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยดีมาก
หัวใจยังแปลไม่ออก แค่รู้เพียงว่าใจ
อ่า
ฉันอ่อน
น่ารัก
แทบไม่ไหว เมื่อเป็นเรื่อง
จะเป็นลมแล้วเนี่ย
อ้าว
เธอมันหมายความว่าอย่างไร
แล้วอิงก็ยืนแทนเราอยู่ตรงนั้นอ่ะ ทำได้ดีมากๆอ่ะ <laughs> เป็น ตัวแทนหมู่บ้านไปยืนข้างบิวกิ้น น้องอิงเลิศ คิวมาก
ไม่เคยรู้ไม่เคยถามไม่แน่ใจ คืออะไร แต่ที่รู้คือไม่อยากจะต้องเสียเธอไป ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน
โอ้ย
คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่า
จอมันใหญ่ไงไม่เห็นหมดเนาะ คือบ้านฉันจอมันเล็กไม่แคบเท่านี้อ่ะ
ไม่รู้ หัวใจยังแปลไม่ออก
อย่ามองกันเยอะอย่ามองกันเยอ
แค่รู้เพียงว่าใจฉันอ่อนแทบไม่ไหว
โอ้โห
โอ้ยอย่ามอง
เมื่อเป็นเรื่องเธอ
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
มันหมายความว่า
มันมองกันเยอะซะแล้วอ่ะ
สู้เขาลูก
อย่างไร
โอ้ยคัดคัดคัด
โอ้ย
โอ้ยดูตาดิ
ตา Billkin ดีมาก
สายตา Billkin คือแบบ
ตายเลยอุ้ย
งงมาก
คืออย่ามองกันเยอะดิ
แต่พี่อิงยืนยืนได้สี่นาที <laughs> เอานาทีสุดท้าย
แล้วจน
หนึ่งนาทีนั้นพี่อิงยืนได้อะถ้าเป็นเราไงขาแด้ไปแล้วป่ะ
แต่ถ้าเป็น
ขาดแน่
<laughs> เจอตาดอยคือกูท่องเนื้อไม่ไหวฮะ
ยวบไปเลย ถ้าเป็นฉันยวบไปเลยอย่างเงี้ย
เออ
เนื้อผิดเหรอปะ
เออ
พี่อิงคือตัวแทนหมู่บ้านที่โอเคมากตะบะดีสุดแล้วเสียง
เออ
อืม
อิงนะคือแบบ ก็ได้แต่หวาน
หวาน เออ
อืม
กังวานแล้วคือไม่กลัวใครล่ะเออกังวานใสไม่กลัวใครแล้ว
หวานใส อืม
อืม
เพลงนี้มันพาความรู้สึกให้เราโลดแล่นในความรักอ่ะเออตลอดเวลาตอนตอนบิวกิน
อื ม เสียงบิวกินที่เป็นคอรัสออกมาก็ทำได้ดีเหมือนกัน
อืม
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 มัน
แต่เนื้อ
เป็นลายประสานที่แบบดี
อืมเหนือสิ่งอื่นใดคือเราไม่อยากให้เขามองกันเยอะ
หึงเหรอ
<laughs> เขามองกันเยอะเกินไปอ่ะ
เธอคือ เธอคือโอเอ๋วเหรอ
เราคือเรา
เธอคือโอเอ๋ว
นี่คือตัวแทนโอเอ๋วเออ
เป็นตัวแทนโอเอ๋วอ่ะเราเป็นตัวแทนโอเอ๋วคือ
ทำไมไม่คิดว่าน้องอิงอ่ะคือตัวแทนของเรา
ดีแล้ว
เราไม่
เออ
เราแบบว่า อยากถ้าเราเป็นผู้กำกับเราจะแบบว่าคัดคัดคัดมึงอย่ามองกันเยอะมึงอย่ามองกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันมองกันเยอะเกินไป
ก็ตาม feel ตามอารมณ์
ทำอารมณ์สิ
อืม
คืออารมณ์อย่างเพลงเมื่อกี้อ่ะเห็นไหมว่าต่างคนต่างแบบ
มัน
กำลัง
อืม
สู้อยู่อ่ะแต่เพลงเนี้ยมันกำลังแบบฉันชอบเขาหวะฉันชอบเขาแล้วมันก็เลยมองกันอืม
ใช่ คือตาทั้งสองคนมันสู้กันมากเลยไม่มีใครยอมแพ้ไม่มีใครยอมใครอ่ะคุณอาแบบ
อืม
มานี่มานี่มามึงมาสิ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 อย่างเงี้ย
ใช่
แต่เราเราอะชอบอารมณ์ feel เวอร์ชันนี้นะมันน่ารักดีเนาะ
ชอบมาก
น่ารักน่ารัก
มันทำให้เห็นภาพมากขึ้น
เออใช่
แต่เรารู้สึกแค่ไม่อยากให้เขามองกันมากเกินไปแค่นั้น
อ่ะ
อืม
คุณล่ะฮะ มองได้ไหมอย่างงี้
มองชอบให้มองด
เนาะชอบได้มองีเนาะเออมันได้
เออจะได้เห็นแบบความเขินความอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเออ
จริงมันพาเราไปแบบ ยิ่งมอง
อืม
แล้ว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 ตัวพี่ก็คือแบบพยายามสู้อ่ะ
จ้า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 
อืม
ดี
ดีมากๆเลยอ่ะ
ดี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 ครับ
กรุบ
แล้วการใช้แสงเขาอะปล่อยทีละสีปล่อยทีละสีมันผสม
อืม
ใช
กัน
อื่
มันเหมือนเราแบบไม่รู้ว่าสีอะไรมันค่อยๆผสม
ม
ใช่คือเขาค่อยๆ mix ส
มันแปลไม่ออกไง
เอีอ
แบบ
อ่า
เออจริงนี่
มาผสมกันอย่างเงี้ย
อะไรที่มันยังไม่แบบฟันธงมัน
คลุมเครือ
อืม
คลุมเครือสีหรือมุมกล้องเอยมันคือแบบ
อืม
เออมันยังมันมันยัง
ล่องเป็นทะเลจริงๆ
มันอึงกกนกโย
ใช่
อืมคง
มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แบบ เที่ยอะไรเนี่ย
เออ
อะไร กูเป็นอะไรของกูวะ
เออ
แล้วดนตรีก็เออ
เออ
ใช
เอออย่างเงี้ย่เออมันแบบ
อืม
เข้ากับเพลง
อาจจะต้องไปฟังดีๆจะได้แบบฟังถึงดนตรีลึกๆอีกทีหนึ่ง
คือเขาเรียบเรียงดนตรีใหม่ได้แตกต่างจากเวอร์ชั่นเดิม
เอาจริงเหรอ
มัน อืมอ้าวไม่ไม่เรียบเรียงใหม่มึงจะ
อืมเอ้า เรียบเรียงใหม่สิ
อ๋อเออ
คำร้องทำนองเดิมแต่ arrange ใหม่แบบนี้แล้วก็เอ่อการตีความ
อืม
อืม
ของ ผู้ขับร้องอ่ะอู้เชยจังเลยผู้ขับร้อง
อืม
<laughs> เช่นพิงอ่ะมันก็จะทำให้คนฟังอ่ะโลดแล่นอีกแบบนึง
อืมอืม
การผสมเสียง หลังจากบันทึกเทปแล้ว
อืม
ก็เป็นอีก feel หนึ่งเนาะ
เนี่ย มันก็ลากเราจริงๆพวกเนี้ยเนาะ
อืม
อืม
สุดยอดเลยแล้วก็แบบ ขอบคุณที่เขามารวมตัวกันเลยอ่ะ
มา collab กันเออ
อืมใช่
อืมแล้วมันเป็นเพลงที่พวกเราชอบทั้งสอง
อยู่แล้ว
ใช
เพลง่
อยู่แล้ว
ดีมาก
อืม
ใช่
อืม
ตบมือให้ครับ
ดีมากขอบคุณคนใครเป็นคนคิดชื่อพี่อะไรคะ ขอบคุณคุณพี่ที่คิดด้วยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ NadaoMusic กับ Boxx Music นะครับที่มา
กับ Box Music
ค่ะ
แบบ collab กันให้เราฟังเพลงดีๆแบบนี้นะครับ
อืมเป็นโปรเจกต์ดี
ค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องอิงกับน้องบิวกิ้นด้วยนะคะที่ทำให้เราเนี่ย
ใช่ฮะ
จะเป็นจะตายกันอยู่ภายในช่วงเวลาของเพลงนี้ของพวกคุณนะจ๊ะ
<laughs> ใช่ในเวลาสี่นาทีครึ่งเนี้ยแต่ละเพลงเนี่ยคือแบบทำให้เราแบบหวีดมากเนาะขอบคุณมากๆนะครับ
จ้ะ ดีมากจริงๆ
ๆขอบ คุณนะครับ
Boxx Music กับ NadaoMusic ครับ
ชอบมากค่
ชอบมากครับ
ขอให้มีแบบผลงานดีๆแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันนะ
ะ
ใช่ครับขอบคุณแฟนๆนะครับ
ครับ อะไรนะทุกคนที่คอมเมนต์เออใช่
ที่มาแนะนำให้เราดูแบบ MV ดีๆอันนี้จริงๆเราก็ไล่อ่านทุกคอมเมนต์เนาะคุณอาทุกคอมเมนต์เลยจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ซ้อนคอมเมนต์อีกทีหนึ่งเราก็อ่านนะฮะ
จริง ในใน reply ทั้งหลาย
ใช่อ่านทุกคอมเมนต์
ใช่แล้วเอาจะได้เอามาปรับปรุงด้วยนะคะ
ใช่ครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ถ้าใครมีเพลงอะไรที่อยากจะแนะนำพวกเราก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาวันนี้ไปแล้วไหมคะ
คร
วันนี้ไปัละครับบ๊าย
บบ๊ายบายครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
บายนะครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร
มากค่
บ
ับ
ะ
อยากจะรู้วิธีลืมใครสักคน ต้องทำอย่างไร เก็บข้าวของของเธอที่มีอยู่และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลย